เผยโฉม กัมพูชาถูกเปิดโปงsu-25 Yak-130 จากเบลารุส ไทย กระชับสัมพันธ์สหรัฐส่งเครื่องบินรบเข้าแข่ง บทนำแห่งความตึงเครียด เอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังกลายเป็นสมรภูมิการแข่งขัน ด้านการทหารครั้งใหม่ หลังจากมีการเปิดโปงว่ากัมพูชาได้รับเครื่องบินรบsu-25 และ yak-130 จากเบลารุสข่าวนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนต่อภูมิภาคทันที เพราะเครื่องบินทั้งสองรุ่น ไม่ใช่แค่เพียงสัญลักษณ์ทางการทหารแต่ยังสะท้อนถึงการจัดสมดุลอำนาจใหม่ ที่กำลังเกิดขึ้นขณะเดียวกันประเทศไทยเองก็เริ่มหันมาจับมือกับพันธมิตรเดิมอย่างสหรัฐอเมริกาที่ตัดสินใจส่งเครื่องบินรบรุ่นใหม่ เข้ามามีบทบาท ในภูมิภาค การเปิดโปงข้อตกลงลับของกัมพูชา ข่าวกรองจากหลายแหล่งชี้ชัดว่ากัมพูชาได้ทำการเจรจาลับกับเบลารุส เพื่อจัดหาเครื่องบินรบแบบsu-25 ฟรอฟุตซึ่งขึ้นชื่อในด้านการสนับสนุนภาคพื้นดินและyak-130 ที่เป็นทั้งเครื่องฝึกและเครื่องโจมตีเบาข้อตกลงนี้ ถูกเก็บเป็นความลับมาอย่างยาวนานก่อนจะถูกเปิดเผย โดยสื่ออิสระ ในยุโรปการที่กัมพูชาสามารถเข้าถึงอาวุธลักษณะนี้ย่อมสะท้อนให้เห็นว่าพวกเขากำลังขยับสู่การเสริมสร้างศักยภาพทางอากาศอย่างไม่เคยมีมาก่อนsu-25 อาวุธร้ายบนท้องฟ้า su-25 เป็นเครื่องบินโจมตีภาคพื้นดิน ที่มีประวัติการรบอย่างโชกโชนไม่ว่าจะในสงครามอัฟกานิสถาน หรือความขัดแย้งในจอร์เจียจุดแข็งของมันคือความทนทาน สามารถบินได้แม้จะถูกโจมตีเสียหาย และบรรทุกอาวุธได้หลากหลายชนิด การที่กัมพูชาได้เครื่องบินรุ่นนี้หมายถึงกองทัพของพวกเขาจะมีขีดความสามารถในการโจมตีเชิงลึก และสนับสนุนกำลัง ภาคพื้นดินในระดับที่อาเซียนไม่เคยคาดคิดมาก่อนyak-130 เครื่องฝึกที่กลายเป็นอาวุธจริง แม้ชื่อเสียงของ yak-130 จะเริ่มต้นจากการเป็นเครื่องบินฝึกขั้นก้าวหน้า แต่ด้วยความสามารถในการบรรทุกอาวุธ และระบบการบินที่ใกล้เคียงเครื่องรบจริงทำให้มันถูกใช้เป็นเครื่องโจมตีเบาได้อย่างมีประสิทธิภาพสำหรับกัมพูชาแล้วyak-130 ไม่เพียงแต่ช่วยฝึกนักบินรุ่นใหม่ แต่ยังสามารถทำหน้าที่ปฏิบัติการรบได้ทันทีถือเป็นการเพิ่มขีดความสามารถแบบ2ต่อ ผลกระทบต่อความมั่นคงในภูมิภาค การมีเครื่องบินรบรุ่นใหม่ในกัมพูชาได้สร้างแรงสั่นสะเทือนต่อประเทศรอบข้างอย่างชัดเจน โดยเฉพาะไทยและเวียดนามที่ต่างต้องประเมินความเสี่ยง ด้านความมั่นคงใหม่อีกครั้ง ขณะที่นักวิเคราะห์ชี้ว่าความเคลื่อนไหวนี้อาจเป็นการส่งสัญญาณว่ากัมพูชาต้องการยกระดับบทบาททางทหารและอาจสอดคล้องกับนโยบายการทูตของพวกเขาที่ใกล้ชิดรัสเซียและพันธมิตรในยุโรปตะวันออก ไทยกับการกระชับสัมพันธ์กับสหรัฐ ในด้านของไทยข่าวลือเกี่ยวกับการเสริมกำลังของกัมพูชาทำให้ไทยต้องเร่งกระชับความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกาอีกครั้งสหรัฐตอบรับทันทีด้วยการส่งเครื่องบินรบล้ำสมัยเข้ามาร่วมซ้อมรบ และประจำการในภูมิภาคการกระทำนี้ไม่เพียงแต่เป็นการสนับสนุนไทย แต่ยังเป็นการถ่วงดุลกับอิทธิพลของรัสเซียและพันธมิตรในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างชัดเจน การแข่งขันด้านอากาศยานรบในภูมิภาค เมื่อกัมพูชาได้su-25 และ Yak-130 ส่วนไทย กระชับสัมพันธ์กับสหรัฐทำให้เกิดการแข่งขันแบบโควอยุคใหม่ในอาเซียน ขึ้นทันทีภูมิภาคที่เคยถูกมองว่าเป็นเพียงพื้นที่ทางเศรษฐกิจกำลังถูกดึงเข้าสู่เวทีการแข่งขัน ด้านอาวุธอย่างจริงจังการซ้อมรบการจัดหาอาวุธ และการทดสอบขีดความสามารถจะกลายเป็นภาพที่ผู้คนคุ้นชินมากขึ้นในอนาคต บทบาทของสหรัฐและแรงกดดันต่อจีน การที่สหรัฐเข้ามามีบทบาทในไทย ไม่ใช่เพียงการตอบโต้กัมพูชาแต่ยังเป็นการส่งสัญญาณตรงถึงจีน ซึ่ง